กิจการงานสิ่งใดก็ให้เจริญสมความปรารถนานั้นๆตลอดกาลนานเทอญ ต่อจากนี้ไป พระสงฆ์
กราบนะครับผม เดี๋ยวเราจะได้ <coughs> รับปรมัตถศีลกัน ก็มีการรับปรมัตถ์ทุกวันทุกวันคืน เมื่อคืนนี้ <coughs> เข้าไปในปรกในป่าปริวาส ก็ไม่ได้ออกมาให้อาจารย์ เข้ามาแทน เพราะว่าได้ไปวิสาสะกับพระปกติก็ไปทุกคืนไปอบรม พระด้วยตนเอง ไปตั้งแต่6 โมงจะกลับออกมาก็ทุ่มกว่า2 ทุ่มเมื่อคืนนี้ออกมาไม่ทัน เพราะว่าตอนใกล้ๆสุดท้ายเนี่ยพระท่านก็จะมีปัญหาอะไรอะไรท่านก็จะถาม ปัญหาของพระก็คือทางวินัยที่ท่านได้มาอยู่ประพฤติปฏิบัติหรือศีลาจารวัตร เพราะการอยู่ปริวาสเนี่ยไม่ได้ทำความผุดผ่องให้เกิดขึ้นทางศีล อย่างเราก็เหมือนกันที่อยู่ดิถีปริวาสเราก็ได้รับการผ่องใส หรือผุดผ่อง ด้วยการรักษาปรมัตถศีลของเราที่รักษาไป เราก็มาอยู่ตามเยี่ยงอย่างพระ ตั้งสัจจะ3 คืน อันนี้ศีลปรมัตถ์ที่เรารักษาไปอาจจะเป็นมลทินอาจจะเป็น ศีลทะลุหรืออาจจะศีลขาดศีลขาดนี่ต้องมาแจ้งก่อน ต้องมาแจ้งกับชั้นผู้เดียว จะได้ใส่สวนสอบถามดูว่าขาดจริงหรือเปล่าบางคนเข้าใจว่าขาด แต่สำหรับมลทินศีลที่เปื้อนเปรอะเป็นมลทินดุจจะดังผ้าขาวที่มีละอองฝุ่นมาจับ อันนี้ก็รู้สึกได้แต่ตนเองศีลทะลุ เป็นการวินิจฉัยยากสักนิดหนึ่งแต่ก็รู้อยู่ว่า มันทะลุได้อุปมาเหมือนอย่างผ้าผืนหนึ่ง เริ่มต้นเจตนาเราไม่มีแต่ท่ามกลางเรารู้ตอนหลังเราก็เมตตาสงสารเขาเรียกว่าทะลุตรงกลาง